สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งครับกับผมมิสเตอร์ปูครับในช่อง Poohsticks Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการถอนเหรียญ Bitcoin นะครับออกจาก CryptoTab Browser นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็จะไม่เข้าใจนะครับว่า CryptoTab มันคืออะไร แล้วไอเหรียญที่ขุดได้เนี่ยมันขุดจากไหนยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำสอนการขุดเหรียญจาก CryptoTab Browser นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ให้กลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ แล้วกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งถึงจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมครับในการถอนนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวแอปนะครับ ให้ติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับ มีชื่อว่าแอป Google Authenticator นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ ไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับ Google Authenticator นะครับ เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ พิมพ์คำว่า Google ตัวนี้นะครับ Google Authenticator นะครับ ตัวนี้นะครับแอปตัวสีเทาๆนี้ก็ Open เข้าไปนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราใช้อีเมลไหนไปเชื่อมกับแอป หรือว่าเว็บไซต์ไหนบ้างที่ให้ยืนยันด้วย Google Authenticator นะครับ วิธีการใช้งานของมันก็คืออย่างนี้ครับเราจะไปเชื่อมโยงกับเว็บไหน สมมุติว่าเราจะไปเชื่อมโยงกับ Bitkub นะครับ เราก็ที่มุมล่างขวานะครับ เราก็แตะที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็มันจะมีวิธีการเชื่อมได้ สาม อย่างนะครับ ที่เป็นรูปกล้องนี้ก็คือว่าให้เอาโทรศัพท์เราเนี่ยสแกนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวกลางนี้ก็คือให้ลงหมายเลขนะครับ ก็วิธีง่ายก็คือสแกนเลยครับ เมื่อทำการลงทะเบียนของ Google Authenticator เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะมีหน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆก็แตะไปที่รูปกล้องนะครับปุ๊บนะครับ มันก็เอาตัวนี้นะครับไปสแกนที่หน้าจอหรือว่าโค้ดที่ทาง Bitkub หรือ Satang Pro ให้มานะครับ อันนี้คือเตรียมไว้นะครับก็คือ Google Authenticator นะครับ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ต้องเตรียมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องทำการทำการยืนยันอีเมลก่อนนะครับ ถึงจะทำการถอนได้นะครับ ยืนยันอีเมลนะครับ วิธีการก็คือเพื่อนๆสามารถยืนยันได้ทั้งทางโทรศัพท์ย้อนไปนิดนึงผมลืมแจ้งไปว่าการถอนเนี่ยนะครับถอนเหรียญ CryptoTab ถอนเหรียญ Bitcoin เนี่ยนะครับจาก CryptoTab Browser เนี่ยสามารถทำทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หรือจะทำทางคอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ในครั้งแรกเนี่ยผมอยากแนะนำให้ทำทางคอมพิวเตอร์ก่อนใช้ พี ซี ทำก่อน เพราะมันง่ายในการที่เราจะ Copy แล้ววางนะครับ เพื่อที่ตัวเลขกระเป๋าตังค์ของเรา มันจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาด เพราะถ้าผิดพลาดไปแล้วเงินที่เราถอนได้มันจะไม่เข้านะครับ มันจะสูญหายไปเลย เพื่อความปลอดภัยอยากให้ใช้ครั้งแรกนะครับ ให้ใช้คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หรือถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ หรือว่ามันยุ่งยากก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ วิธีการที่เราจะทำการกลับมาวิธีการที่เราจะไปทำการยืนยันอีเมลนะครับ ยืนยันอีเมล ถ้าเป็นเพื่อนๆใช้ทางโทรศัพท์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวตัว CryptoTab นะครับแอป CryptoTab ที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ CryptoTab นะครับ แล้วเพื่อนๆเข้าไปแตะที่ตรงปุ่ม withdraw นะครับ เพื่อนๆเลื่อนเลื่อนลงไปที่ปุ่ม withdraw ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ withdraw นะครับ ก็แตะเข้าไปตรง withdraw btc พอ withdraw แล้วนะครับ มันก็จะนำเข้าเข้าไปสู่การยืนยันตัวตนทางอีเมลนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนั้นไปจนจบขั้นตอน ก็ถือว่ายืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อันนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้คลิกมุมบนขวานะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเออเป็นรูปเส้นตรง สาม อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ withdraw btc ตรงนี้นะครับ มันก็จะนำไปสู่การยืนยันอีเมลเช่นกันนะครับ โอเค เมื่อเรามี Google Authenticator เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันอีเมลกับ CryptoTab Browser เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็สิ่งที่เราต้องการต่อมาก็คือกระเป๋าเงินนะครับ เป็นหมายเลขกระเป๋าเงินหรือ wallet นะครับ ซึ่ง wallet ตัวนี้เราจะเอาจะเข้าไปเอาจาก Bitkub หรือ Satang Pro ก็แล้วแต่ว่าเราสมัครไว้กับค่ายไหนนะครับ วิธีการที่เราจะไปเอาเลขตัวนี้มานะครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ เข้าไปที่เว็บของเอาผมเอา Bitkub ก่อนนะครับ เมื่อเข้าไปที่ Bitkub นะครับ ก็คือ bitkub dot com นะครับ แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำการผูกเขาเรียกว่า two fact นะครับ ถ้ามันยังไม่ทำการ Bitkub เนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ทำการยืนยัน two fact เนี่ย โดยเอา Google Authenticator ไปผูกกับ Bitkub เนี่ย ก็จะถอนไม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปนะครับ โอเค เราเข้าสู่ระบบไปก่อนนะครับ อันนี้เขาให้ยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ก็ทำตามไปก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง ยืนยัน โอเคนะครับ ตรงนี้ผมยืนยัน two factor ไปแล้วนะครับ ผมก็ไปเปิดไปเปิดแอปที่อยู่ในมือถือนั่นแหละครับ ที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็ใส่หมายเลขลงไปครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปทำการผูกนะครับ ผูก Google Authenticator กับเว็บของ Bitkub ก่อนนะครับ วิธีการผูกนะครับ เข้าไปทำอย่างนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆคลิกที่รูปคนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วนะครับ เพื่อนๆมาที่แท็บความปลอดภัยเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นี่เองครับ เห็นไหมครับ หัวข้อ two factor authentication นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ผูกนะครับ มันจะขึ้นว่า ให้เปิดใช้งานหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะให้มาสองอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีเป็น คิว อาร์ code เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นหมายเลขนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไป เอาตัว ตัวแอป Authenticate Google Authentication Authenticator ตัวนี้มาสแกน ที่ตัว คิว อาร์ code ที่เขาให้นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันไม่โชว์หน้านั้นแล้ว เนื่องจากว่าผมได้ผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สำหรับ Bitkub นะครับสำหรับ Satang Pro นะครับ วิธีการผูกก็คือเข้าไปที่ เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบ ตัวนี้ คือของ Satang Pro เนี่ยค่อนข้างมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับตัวใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวคลาสสิกนะครับ คลิกเข้าไปที่คลาสสิก นะครับ ค่อนข้างมีปัญหาในการเข้า ตัว two factor authentication นะครับ ก็เข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วก็ล็อกอินเข้าไปตามปกตินะครับ ก็อาจจะมีการถาม อันนี้ให้ยืนยันโดยการลากจิ๊กซอว์นะครับ โอเค อันนี้ก็ให้ใส่ Google Authenticator เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันแล้วครับ ไปดูตัวเลขจากโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ตรวจสอบนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในหน้าตาของตัว Satang Pro แล้วให้ใช้เวอร์ชันคลาสสิกนะครับ อย่าไปใช้เวอร์ชันใหม่ นะครับ วิธีการที่เราจะไปผูก เขาเรียกว่า two factor นะครับ กับ Google Authenticator นะครับ ให้เข้าไปคลิกที่รูป อีเมลนี้นะครับ ที่ตัวอีเมลนะครับ นะครับ แล้วก็ไปที่ความปลอดภัย นะครับ พอคลิกเข้าไปที่ความปลอดภัยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการผูก Google Authenticator Authentication ผมก็ชอบเรียก สับสนนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code หรือว่าให้ให้เพื่อนๆเปิด ยืนยันการเปิด พอเปิดเสร็จมันก็จะขึ้น คิว อาร์ code เพื่อนๆก็เอาโทรศัพท์มาสแกน เพื่อทำการผูกนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนั้นไปนะครับ โอเคละ เมื่อเพื่อนๆทำการผูก Google Authenticator Authentication ก็แล้วแต่นะครับ ผูกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้คุณได้ทำการยืนยัน ยืนยันตัวตน กับ ทาง Satang Pro แล้วก็ทาง Bitkub โดยการทำการผูก Google เรียบร้อยแล้ว Google Authentication เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะทำการถอนเงินนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะ อยากจะได้นะครับจาก Bitkub จากเว็บของ Bitkub และ Satang Pro ก็คือก็คือตัว หมายเลขกระเป๋าเงินนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะไปสอนวิธีการที่เราจะให้ได้มาซึ่งกระเป๋าเงินนะครับ หมายเลขกระเป๋าเงินนะครับสำหรับ Bitkub ก่อนนะครับ Bitkub วิธีการจะได้กระเป๋าเงินนะครับ ก็ให้ไปแตะที่ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็เป็นเลือกที่เงินของฉัน นะครับ เมื่อขึ้นมาเข้าไปที่เงินของฉันแล้ว สังเกตไหมครับว่าจะมี Bitcoin อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Bitcoin นะครับ ให้เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะพิมพ์ค้นหาตัวนี้ก็ได้ แต่ทีนี้ตัว B มันอยู่ใกล้ๆเนาะ ก็ กดตัวนี้ได้เลยครับ ฝากเหรียญ นะครับ เพื่อนๆต้องใช้กระเป๋าเงินของ Bitcoin นะครับ เพราะเหรียญที่เราได้จากการขุด CryptoTab Browser คือ Bitcoin นะครับ btc นะครับ อย่าเอามาผิดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขสีเขียวตัวนี้นะครับ กด Copy นะครับ คัดลอก นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีการได้มาของ Bitkub ต่อไป Satang Pro ทำยังไงนะครับ Satang Pro ก็ไปที่เว็บ Satang Pro นะครับ แล้วก็คลิกที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ยอดเงินนะครับ คลิกไปที่ยอดเงิน เพื่อนๆค้นหาไปเลยครับ btc หรือจะเลื่อนลงมาดูก็ได้นะครับ อ่า อ่า นี่อยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้คือ btc Bitcoin หรือเพื่อนๆจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเลื่อนลงมาแล้ว ตรงนี้ btc นะครับ แล้วก็เพื่อนๆกดไปที่ฝากนะครับ ตัวนี้นี่เองครับ ที่คือกระเป๋าเงินของ btc นะครับ ผมก็ Copy นะครับ Copy ตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ผมได้ละกระเป๋าเงินนะครับ btc ของทั้งที่ Bitkub แล้วก็ ที่ Satang Pro พร้อมที่จะเอาไปวางไว้ใน CryptoTab Browser เพื่อให้มันถอนลงมาใส่กระเป๋า นะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรามีกระเป๋าเงินเรียบร้อยแล้ว ผมพักหน้าจอนี้ไปนะครับ กระเป๋าเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะถอนก็กดไปที่ withdraw นะครับ กดไปที่ withdraw btc นะครับ เมื่อกดไปที่ withdraw แล้วนะครับ ก็เลือกไปที่ add new address นะครับ แตะไปที่ add new address นะครับ แล้วก็ ใส่ หมายเลขกระเป๋าเงินนะครับ เราจะเอาส่งไปที่ Bitcoin หรือว่า Satang Pro ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะส่งไปที่ Bitcoin นะครับ ก็ Control ไปเลย Control แล้วก็ Control V วางลงไปเลยนะครับ ตรง payment amount นะครับ ก็คือยอดจะถอนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถอนแบบ ไม่หมดนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ลงไปนะครับ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ลงไป แต่ผมจะถอนหมดเลยนะครับ ผมก็กดที่ max นะครับ max มันก็จะถอนได้เท่านี้ นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ I'm not a robot นะครับ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ withdraw นะครับ เมื่อ withdraw แล้วนะครับ มันจะให้เราเข้าไปกดยืนยัน ในอีเมลด้วยนะครับ Open Inbox นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปที่ CryptoTab Team นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยมีอีเมลจาก CryptoTab เข้ามานะครับ ก็คลิกไปที่ Confirm นะครับ คลิกไปที่ Confirm อย่างเดียวนะครับ พอ Confirm ปุ๊บนะครับเขาก็บอกว่าการถอน Confirm แล้วยืนยันแล้วกดโอเคนะครับ โอเค แค่นี้เองครับ แล้วเราก็รอนะครับ จากที่ผมเคยถอนเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสัก สาม วันทำการนะครับ วิธีการถอนก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามารอกันครับว่าเมื่อเงินเข้าแล้วนะครับ หน้าตาที่ตัวกระเป๋าสตางค์นั้นจะเป็นยังไง จะมีเงินเข้ามา จะมีไม่ใช่เงินครับ มีตัวเหรียญเข้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมถอนไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ซาโตชินะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าตัวมันจะเข้าไปที่ Bitkub ผมเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เหรียญก็ถูกโอนเข้ามายังกระเป๋า Bitkub ของผมแล้วนะครับ ผมถอนนะครับเมื่อตอนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับ และระบบก็ได้แจ้งว่าได้ดำเนินการ pending นะครับดำเนินการให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเที่ยงคืน สิบสอง นาทีนะครับ แล้วเหรียญเนี่ยเข้ามาที่กระเป๋า Bitkub จริงๆเนี่ยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนตีสองหกนาทีนะครับ ก็รวมระยะเวลาตั้งแต่ผมถอนออกจาก CryptoTab มาจนถึงเวลาที่เหรียญเข้ากระเป๋า Bitkub เนี่ยรวมระยะเวลาก็ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเร็วกว่าครั้งก่อนๆที่ผมเคยถอนมากนะครับ ผมเคยใช้เวลาตอนนั้น สาม วัน แต่อันนี้ใช้แค่ สิบห้า ชั่วโมงก็ถือว่าเขาปรับปรุงระบบ แล้วก็อาจจะมีธุรกรรมที่มันเกิดขึ้นไม่เยอะเหมือนกับตอนช่วงนั้นที่ผมถอนใช้เวลา สาม วันนะครับ ยอดเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ายอดเข้าเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นที่ผมถอนนะครับ ผมถอนออกมา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ซาโตชินะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะถูกหักค่าธรรมเนียม network หรือเปล่านะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเหรียญเข้าแล้วนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ หนึ่งนะครับ ตัว Bitkub เนี่ยนะครับ เมื่อมันมีเหรียญเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ ใน wallet ของเราเนี่ย เขาจะส่งอีเมลไปที่อีเมลของเรานะครับ เขาจะแจ้งเตือนให้เราทราบ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ที่เราจะรู้ได้ก็คือเข้าไปเช็คจากตัว wallet ซึ่งอยู่ในตัว wallet ในเว็บไซต์ของ Bitkub เองเลยนะครับ และสามนะครับ ก็คือเข้าไปเช็คโดยใช้แอปพลิเคชันของ Bitkub นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าการเช็คที่หน้าเว็บนั้นทำยังไงนะครับ พอเราได้รับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามาเช็คในกระเป๋าของเรานะครับ ว่าเหรียญได้ถอนเข้ามาแล้วเข้ากระเป๋าจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เมื่อเข้ามาที่ Bitkub แล้วนะครับ เพื่อนๆไป ติ๊กที่ตรงรูปกระดิ่งนี่นะครับ นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะบอกว่าเห็นไหมครับ ฝากสำเร็จ เมื่อตอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนตีสองหกนาทีนะครับ เป็นเหรียญที่เข้ามา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ซาโตชินะครับ ซึ่งก็เท่ากับตอนที่ผมถอนออกจาก CryptoTab พอดีเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เขาก็จะบอกในนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันแรกเลย รายการแรกเลยนะครับ Deposit คือมีเหรียญเข้ามานะครับจำนวนนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปรายละเอียด มันก็จะบอกว่าเป็น address นี้นะครับ ไอ้ tax ไอ ดี อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันไม่มีโชว์ที่ตรงกระดิ่งนี้นะครับ ก็สามารถคลิกได้ตรงกระเป๋านี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ประวัติ นะครับ จากนั้นมันก็จะมีหน้าตาคล้ายกันนะครับนะครับ มีเหรียญเข้ามานะครับ โอเค อันนี้สำหรับการเช็คผ่านเว็บไซต์นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะเข้าไปเช็คอีกทางหนึ่งก็คือ เข้าไปเช็คโดยใช้แอปพลิเคชันของ Bitkub นะครับ ก็เข้าสู่แอปปกตินะครับ หลังจากนั้นครับไปที่แท็บ Wallet นะครับ เมื่อแตะเข้าไปที่แท็บ Wallet แล้วนะครับ ที่มุมบนด้านขวาจะมีรูปนาฬิกาแล้วก็ลูกศรนะครับ ก็สามารถที่จะแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะมีแท็บ History กับแท็บ Crypto นะครับ ก็ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปที่แท็บ Crypto นะครับ รายการแรกเลยเห็นไหมครับ ก็จะมี Deposit เข้ามา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ซาโตชินะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา สิบ เวลาเที่ยงคืน สิบสอง นาที อันนี้เป็นเวลาที่ pending นะครับ ไม่ใช่เวลาที่เหรียญเข้าจริงๆ เหรียญเข้าจริงๆตอนตีสองนะครับ ก็จะแตกต่างจากที่หน้าเว็บไซต์นิดนึง อาจจะไม่ละเอียดเท่าที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับการเช็ค บนแอปพลิเคชันก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับสำหรับเว็บของ Satang Pro นะครับ วิธีการเช็คว่าเหรียญเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ให้คลิกไปที่รูปกระดิ่งนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้ นะครับ จะมียอดเหรียญเข้ามา ครับ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการถอนเหรียญ บิทคอยน์ออกจาก CryptoTab ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์ต่างๆครับ ลิงก์การสมัคร CryptoTab นะครับ การสอนการใช้ CryptoTab แล้วก็การสมัครกระเป๋าสตางค์ทั้งหลาย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วก็เข้าไปสมัครกันได้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ผมก็ยืนยันนะครับว่าการขุด Bitcoin ด้วย cryptotab Browser นั้น เราสามารถที่จะได้เงินได้เหรียญจริง ๆ นะครับ เมื่อเราขุดมาได้แล้วมันให้เหรียญเราจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้เหรียญทั้งหมดเหรียญที่ผมขุดได้โอนมาทั้งหมดก็มาอยู่ที่ Bitkub แล้วก็รอเวลาที่ จะถ้าราคามันดีก็ขายได้นะครับ แต่ถ้าราคายังไม่ดีก็เก็บเอาไว้ในกระเป๋าของ Bitkub ไปเรื่อยๆก่อนสะสมเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ